สวัสดีค่ะ ดิฉันชื่อนางสาวชนิกานต์ โกสินญวงศ์ จบการศึกษาระดับชั้นปริญญาตรีจากคณะนิติศาสตร์ มหาวิทยาลัยทักษิณ วิทยาเขตสงขลาค่ะ ดิฉันรู้สึกดีใจและเป็นเกียรติอย่างยิ่งค่ะ ที่ทางสถาบันได้ให้โอกาสดิฉันมาสัมภาษณ์ในวันนี้ค่ะ ดิฉันพร้อมค่ะที่จะทำงานอย่างเต็มที่ มีคุณภาพ และสุดความสามารถค่ะ ข้อดีของดิฉันนะคะ ดิฉันเป็นคนที่มีอัธยาศัยดี สามารถเข้ากับผู้คนได้ง่ายค่ะ ดิฉันมีความมุ่งมั่นตั้งใจ มีความมานะอดทนในการทำงานค่ะ ดิฉันนะคะเป็นคนที่มีความละเอียดรอบคอบในการทำงานค่ะ ทำงานอย่างเป็นระบบระเบียบค่ะ โดยประสบการณ์ในการทำงานในรั้วมหาวิทยาลัยของดิฉันนะคะ ดิฉันนะคะได้เป็นนิสิต TA ค่ะ หรือว่าผู้ช่วยอาจารย์นะคะ ในการเช็คชื่อ เก็บงานน้องๆนักศึกษานะคะ โดยประสบการณ์การทำงาน ทักษะการทำงานจากในส่วนนี้นะคะ ทำให้ดิฉันเนี่ยมีความกล้าหาญ มีความมั่นใจมากขึ้นนะคะ ที่จะพูดหน้าห้องต่อหน้าผู้คนเป็นจำนวนมากค่ะ สำหรับข้อเสียของดิฉันนะคะ ดิฉันมีความกังวลเป็นอย่างยิ่งนะคะ ในการทำงานเนี่ย กลัวว่างานที่ทำเนี่ยจะออกมาได้ไม่ดีเท่าที่ควรค่ะ ดิฉันติดตามทางเพจของสถาบันค่ะ สำหรับวิธีการจัดการความเครียดของดิฉันนะคะ ดิฉันเนี่ยจะหากิจกรรมทำนะคะ ไม่ว่าจะเป็นการออกกำลังกาย การปลูกต้นไม้ ดูหนังหรือฟังเพลงค่ะ เพื่อที่จะลดความเครียดนั้นลงไปนะคะ โดยที่เราเนี่ยไม่ต้องไปหมกมุ่นอยู่กับความเครียดนั้นนะคะ หากิจกรรมทำเพื่อที่จะให้เราเนี่ยคลายความเครียดความกังวลค่ะ ก่อนอื่นเลยนะคะ ดิฉันต้องขอบอกก่อนนะคะว่าจุดมุ่งมั่นในการที่ดิฉันมาเป็นอาจารย์เนี่ยค่ะ คือการที่ได้เห็นนิสิตนักศึกษาที่ดิฉันได้สอนให้ความรู้เนี่ยค่ะ สามารถนำความรู้ที่ดิฉันสอนไปใช้ในชีวิตประจำวันได้ ไปใช้ช่วยเหลือตัวเองและช่วยเหลือผู้อื่นได้ค่ะ 3คำที่จะอธิบายตัวดิฉันนะคะ มุ่งมานะค่ะ ขอบคุณค่ะ